ดีออโต้
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับมาช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อยนะครับวันนี้นำรถนะครับราคาเบาๆนะครับไม่แรงนะครับแล้วก็น่าใช้ด้วยเป็นรถเจ้าตลาดด้วยนะครับนี่เลยด้านหลังผมนี่เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น Honda Jazz นะครับ 1.5 SV นะครับ AT ปี 2010 นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจ central lock แล้วนะครับเป็นกุญแจ central lock แล้วนะครับถึงจะปี 2010 นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตมากนะครับแล้วก็เป็นรถตลาดด้วยนะครับราคาแข็งนะครับในตลาดแต่ว่าวันนี้นะครับผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับคลิปต้นคลิปว่าราคานะครับ3นิดๆเดี๋ยวค่อยไปฟังราคากันตอนท้ายนะครับเรามาชมรถก่อนนะครับคันนี้นะครับสีของเขาเป็นสีเทานะครับสีเดิมสวยๆเลยด้านหน้าของเขานะครับส่วนไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฮโดรเจนนะครับถ้าเป็น SV แล้วนะครับจะได้เป็นไฟสปอตไลท์แล้วนะครับด้านล่างสปอตไลท์ตรงนี้ไฟเมื่อกี้ไฟเลี้ยวมันทำงานก็คือ central lock มันทำงานนะครับคนนี้เป็นออโต้ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดรถแล้วเราไม่เข้ารถมันก็จะทำงาน central lock ให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ มาดูกันต่อนะครับส่วนด้านฝั่งนี้ก็ไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับส่วนคันนี้นะครับล้อเดิมนะครับล้อเดิมของเขาจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ15นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยผมบอกเลยว่าคันนี้สวยแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาคันนี้อยู่ที่ตรงกระจกแล้วนะครับขึ้นมาอยู่ที่ตรงกระจกแล้วนะครับไฟเลี้ยวแล้วก็อยู่ด้านหน้าก็มีนะครับฟิล์มของเขาคันนี้นะครับผมดูแล้วจากเจ้าของเดิมนะตัวนี้ฟิล์มจากเจ้าของเดิมมองเข้าไปนะครับมันก็จะมีเล็กๆรอยเล็กๆในการใช้งานรถมือสองนะครับมันธรรมดาอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับส่วนเรื่องฟิล์มนะครับผมการันตีให้ตรงนี้เลยถ้าซื้อไปนะผมจะติดให้ใหม่เลยรอบคันเลยนะครับของเรามีนะครับแล้วก็ที่เปิดนะครับหรือว่าเบ้าจับของเขาตัวนี้เป็นโครเมียมแล้วนะครับเป็นโครเมียมแล้วก็มีตัวกันรอยให้แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็เสาคานของเขาตรงประตูเนี่ยถ้าเขาHonda Jazz รุ่นนี้เขาจะผลิตเป็นโครเมียมมาตัดกับตัวรถสวยบอกเลยสวยครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ Honda Jazz เนี่ยเหมือนเขาจะให้เป็นสเกิร์ตนะครับให้เป็นสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับตัวนี้ก็คือมาเรามาดูด้านหลังกันครับคันนี้ด้านหลังก็นี่สปอยเลอร์ให้แล้วสปอยเลอร์ให้มาแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังมาแล้วคันนี้นะครับปี 2010 เซ็นเซอร์กันชนนี้นะครับ Honda Jazz สำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ยังไงครับสำหรับคันนี้นะครับผู้หญิงใช้นะครับเหมาะผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับเหมาะกับการใช้งานแล้วก็อยู่ในเมืองนะครับขับแล้วก็ 1.5 SV Honda Jazz เนี่ยผมบอกเลยว่าอัตราเร่งของเขานะครับตอบโจทย์จริงตัวนี้ตอบโจทย์จริงนะครับอัตราเร่งมาทันทีเลยนะครับตอนนี้แตะคันเร่งขึ้นเลยนะครับตัวนี้ยอมรับของเขานะครับเครื่องยนต์เขาดีจริงๆแล้วก็ภายในนะครับกว้างนะครับสะดวกสบายมากแล้วก็คันนี้พิเศษ Honda Jazz นะครับพับเบาะนะครับได้เป็น90เรียบเลยนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะมาก หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับไปตลาดขายของนะครับสำหรับยังไม่มีงบเยอะนะครับยังไม่มีงบเยอะจะเอาเป็นรถเก๋งก่อนผ่อนเบาๆนะครับก็คันนี้ ใส่ของไปใส่ของภายในแล้วก็ขายตลาดได้เลยนะครับสำหรับแม่ค้าแนะนำเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ส่วนด้านข้างของนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าภายในเขาให้มายังไงครับรุ่นนี้ไปเลย ครับผมผมต้องย่อลงหน่อยนะครับรถเก๋ง <laughs> ตัวนี้นะครับสำหรับผู้หญิงผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับเพราะว่าเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากนะครับแล้วก็เราตอนนี้เปิดรถแล้วจะเข้าไปในรถแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับก็คือคันนี้นะครับเบาะของเขานะครับเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ไม่อมความร้อนรุ่นนี้นะครับไม่อมความร้อนนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยเบาะเขานะครับเบาะแท้เลยแล้วก็ส่วนคันนี้นะครับพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction แล้วก็ปี 2010 SV นี้นะครับเขาจะให้ Paddle Shift นะครับนี่สามารถทดเกียร์หรือว่าอัตราเร่งได้นะครับตัวนี้แล้วก็เครื่องเล่นของเขาคันนี้นะครับรองรับ FM AM AUX USB ได้หมดเลยแล้วก็ CD CD ก็ได้แล้วตัวนี้นะครับแล้วก็ที่จะเห็นนะครับเป็นรอย Kevlar เนี่ยครับตรงนี้คือถ้าจากโรงงานจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้นะเจ้าของเดิมลูกค้าคนเดิมนะเขาติดมานะครับเขาติดเป็น Kevlar มันก็สวยขึ้นเฉพาะโซนนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าชิ้นนี้แล้วก็ ฝาข้างฝาประตูทั้งสองข้างสวยถือว่าสวยเพิ่มเข้ามาสวยนะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเรามาดูกัน อันนี้ช่องเก็บมี book นะครับ book service นะครับคู่มือครบนะรถปี 2010 นะครับจอดณจุดนี้นะครับมีครบเลยแล้วก็ช่องเขาให้ช่องมาเยอะนะแจ๊สเนี่ยให้ที่วางของเยอะมากผมบอกเลยนะครับเยอะมากแล้วก็นี่ที่วางแก้วสะดวกสบายเลยแล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็สามารถใส่ของได้วางโทรศัพท์ได้ข้างบนนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่อง power outlet นะครับเสียบชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ USB อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางของได้เยอะเลยเนี่ยครับของเขาดีจริงๆแจ๊สนะครับตอบโจทย์มากเลยแอร์ของเขาเป็นระบบ manual นะครับปรับสีระดับเหมือนกัน ตัวนี้ AC มีนะครับไลฟ้ามีตัวนี้แล้วก็ด้านข้างนี้ ผมพาทัวร์ให้หมดเลยนะครับนี่ช่องเก็บของเขาเยอะมากดูดินี่เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่วางนี่วางนี่ได้หมดเลยนะครับฝั่งคนขับก็มีที่วางแก้วให้สะดวกนี่มุมมองของ Honda Jazz นะครับผมชอบคือเวลาเราปิดประตูเข้ามานะครับมุมมองเขา ทิวทัศน์นะครับก็คือโล่งเห็นโล่งหมดเลยเขาจะเพิ่มตรงนี้มาก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะเขาจะทึบไปเลยแต่ Honda Jazz เขามีมาและการขับขี่มันก็สามารถมองเห็นได้กว้างหมดเลยนะครับตอบโจทย์ตัวนี้นะครับแล้วคันนี้ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเข็มไมล์อยู่ที่ 18,516 กิโลณจอดนี้นะครับที่ดีออโต้ยุทธคาจอดอยู่ตอนนี้นะไมล์แท้ 210,000 เนี่ยก็ถือว่าลูกค้าใช้งานมาปกตินะครับไมล์แท้นะครับถ้าไมล์น้อยกว่านี้นะไม่ใช่แล้วล่ะครับรถปี 2010 เนาะส่วนด้านบนของเขานะครับก็สะอาดดีครับ แล้วก็กับระบบไฟฟ้ากระจกนะครับกระจกเป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดเลยสามารถล็อกได้นะครับล็อกกระจกได้นะครับแล้วก็ฝั่งพับกระจกได้ พับกระจกได้ตรงนี้ปรับกระจกได้นะครับไฟตัดหมอกโอเคแล้วเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าคันนี้พิเศษคือพับเบาะยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยครับ ครับตอนนี้ปอจะพามาวิธีพับเบาะนะครับของ Honda Jazz ก็คือที่บอกไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่หาค่างวดไม่แรงผู้หญิงใช้งานนะครับไปตลาดหรือว่าเอาของไปขายเสื้อผ้าไปขายตลาดมือสองอย่างนี้นะครับตอบโจทย์เนี่ยเอาพับเบาะอย่างเงี้ยขนได้เยอะนะ นี่ได้เยอะนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปรับตัวนี้ นี่เลยโอ้โหกว้างนะครับอ้อมมาด้านหลังนะครับกว้างกว้างมากเนี่ยกว้างมากเลยเหมาะผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับสามารถขนของใส่ผักพ่อค้าแม่ค้ามีลูกค้าเคสหนึ่งมาออกรถกับผมไปนะครับแต่ว่าออกไปก่อนหน้าคันนี้จะมานะครับก็คือค้าขายผักไม่ได้เปิดเป็นแบบเป็นร้านตั้งธรรมดานะครับเป็นขายผักแล้วก็มาเอารถเก๋งเพราะว่างบไม่พอนะครับลูกค้าก็เอาเป็นยาริสยาริสก็พับได้แต่ว่าไม่ได้แบบนี้นะครับก็พับได้แค่60ตัวนี้ตอบโจทย์มากผมบอกเลยพับ90ไปเลยนะครับล้ออะไรของเขาก็อยู่ตรงนี้ล้ออะไรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขามีเชือกให้ด้วยนะครับ ล้ออะไรมีครบ คันเลยนะครับมีไฟให้ด้วยตรงนี้นะครับ สามารถนั่งไป2ท่านแล้วก็ใส่ของได้เลยนะครับตรงนี้คันนี้นะครับฟังราคากันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะรอนานนะครับลูกค้าใจร้อนก็มีราคาคันนี้นะครับขายเพียง 335,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดแน่นอน 335,000 บาทนะครับรถปี 2010 จัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเท่าไหร่คันนี้ผ่อนเพียง 5,500 บาทเองครับลูกค้าคันนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับถือว่า ผ่อนเบาๆไปแล้วกันนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับใช้ในเมืองหรือว่าที่กำลังอยากสร้างตัวนะครับหารถใช้ก็น่าใช้คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้มากทีนี้เรามาดูสิ่งสำคัญเลยรถมือสอง เรามาดูเม็ดฝากระโปรงด้านหลังนะครับดูเลยครับร่องรอยเดิมๆนี่เลยสำคัญมากเม็ดอาร์ตเหมือนเดิมรอยตะเข็บเหมือนเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนแล้วรถคันนี้มาจากไหนรถคันนี้นะครับประวัติของเขานะครับลูกค้าเดิมนะครับเอามา turn Nissan ป้ายแดงนะครับดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีนะครับเป็นเครือเดียวกันนะครับกับสยาม Nissan อุบลราชธานีรถคันนี้ลูกค้ามา turn เอา7ที่นั่งนะครับก็เป็นรถบ้านมือเดียวลูกค้าบางคนบอกว่าโพสต์หาใน กลุ่มไลน์นะครับรถบ้านรถบ้านรถบ้านอยากได้รถบ้านนี่ก็รถบ้านแต่เอามาจอดไว้ที่เต็นท์เฉยๆครับโอเคว่าเรามาดูเม็ดอาร์ตกันนี่เม็ดอาร์ตผมรื้อให้ดูเลยนะครับผมรื้อให้ดูเลย สวยๆครับไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำหรือลูกค้าอยากเอาช่างมาดูนะครับคนจะซื้อนะครับเอาช่างมาดูมาเลยครับผมพาชม เดี๋ยวดูข้างฝั่งขวาก็พอแล้วครับเดี๋ยวผมไปพาไปชมห้องเครื่องด้านหน้ายาวเลยครับมายาวมาเลยครับเรามาดูห้องเครื่องสิ่งสำคัญเลยนะถ้าอยากเอาช่างมาดูนะครับมาดูรถที่นี่นะครับมาได้นะครับมาได้เลยผมรับประกันเลยนะครับรถที่นี่ไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำมาขายน้ำท่วมมาขายแน่นอนผมรับประกันเลยดูห้องเครื่องเขานะครับคันนี้นะครับ Honda Jazz 1.5 SV นะครับเป็นเครื่อง 1,500 นั่นเองนะครับ120 แรงม้านะครับตอบโจทย์คันนี้นะครับเครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าถอดมาชนมาดูคานหน้าสวยๆดูเลยครับสวยๆเลยนี่สิ่งสำคัญเลยในฝากระโปรงไม่ว่าจะโดนหน้าโดนข้างทำฝาทำสีมาก็ต้องได้ถอดครับต้องได้ถอดถ้าถามว่าแล้วทำถอดแล้วมาพ่นน่ะได้ไหมมันทำได้หมดหรอครับแต่ว่ามันอยู่ที่ตาลูกค้ามาดูว่าของจริงของแท้มันเป็นยังไงมันจะมีแตกต่างกันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีแผ่นกันความร้อนให้นะครับและคันนี้นะครับก่อนส่งมอบของผมก็จะมีถ้าลูกค้าซื้อไปผมก็จะก่อนส่งมอบมีขัดสีให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็ฟิล์มคันนี้ผมแถมให้เลย ของแถมยังไม่พอออกเดือนนี้นะครับเอาไปเลยสกูตเตอร์ไฟฟ้าอีก1คันนะครับเด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับได้ลอง รับน้ำหนักถึง80กิโลเอาไปให้ลูกหลานของเปลี่ยนของแถมไปเลยหรือไม่เอาก็ได้เอาเป็นส่วนลดก็ได้ได้เหมือนกันนะครับแล้วให้อะไรอีกไหมให้อะไรอีกไหมเห็นไหมข้างหลังผมแวบๆเห็นไหมเห็นไหมแวบๆด้วยมาแวะมาดูหน่อยแล้วกันคันนี้ก็ Honda Jazz ปี 2009 ถ้าลูกค้าอยากดูคันนี้นะผมรีวิวไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วไปดูที่ช่อง YouTube เลยนะครับดีออโต้ไปดูเลยคันนี้ผมรีวิวให้แล้วแล้วผมก็ค่อยมารีวิวตรงนี้และถ้าอยากได้แม็กแบบนี้ล่ะได้ไหมได้ผมจัดให้เลยคันนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้มาเลยจับจองมานะครับหรือว่า inbox เข้ามาติดต่อสิงคโปร์เท่านั้นนะจะให้นะครับถ้าคนอื่นไม่ให้นะครับ อันนี้ดักไว้หน่อยนะครับ <laughs> โอเคถ้าใครสนใจอยากได้แม็กแบบนั้นหรือว่าอยากได้สีอื่นก็ได้ inbox เข้ามาเท่านั้นนะครับผมถึงจะให้นะ ผมถึงจะให้นะครับผมจะจัดให้เลยนะครับฝากไว้หน่อยนะครับคันนี้นะครับ Honda Jazz 1.5 SV นะครับ AT เกียร์ออโต้นั่นเองปี 2010 นะครับราคาเพียง 335,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 5,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับผ่อนเบาๆไม่ต้องถึง 84 เอา 72 งวดพอคันนี้นะครับให้ 72 งวดใครอยากมาดูรถทดลองขับได้ที่ดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีของเรานะครับติดกับสยาม Nissan อุบลราชธานีนะครับหรือว่า inbox เข้ามาในเพจก็ได้นะครับติดต่อแอดมินเดี๋ยวเขาจะสอบถามถ้าไม่รู้ว่าที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนนะครับฝากไว้หน่อยครับเบอร์โทรผมครับ 0842923326 เซลป๊อกนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับฝากให้กำลังใจหน่อยครับ ผมมารีวิวให้ดูทุกคันเลยรถทุกคันเลยนะครับไม่จกตาแน่นอนนะครับเซลล์ป๊อกนะครับขายตรงบอกเลยตรงนี้ขายตรงนะครับมาดูรถทดลองขับได้คันนี้ฝากไว้หน่อยนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราได้รู้กันว่าเป็นคันไหนแนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าอยากได้ล้อแม็กนะวัยรุ่นนะ วัยรุ่นนะ inbox เข้ามาเท่านั้นนะครับอันนั้นผมไม่ให้นะโอเค วันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
D Auto.